สวัสดีค่ะพี่น้องว่าด้วยเรื่องข่าวชายแดนช่วงนี้ก็เป็นอีหยังที่น่าปวดหัวมากเลย กับรัฐบาลไทย ซึ่งเหมือนรัฐบาลเขมรเข้าข้างเขมรทุกสิ่งทุกอย่างการเว้าการจาก็บ่สามารถที่จะบอกได้ ต้องเว้าจาดูดีนู่นนี่นั่น ทั้งๆที่เขาเฮ็ดสันดานหมากับเฮาก็ต้องเว้าดีกับมันก็บ่เข้าใจคือกันว่า รัฐบาลนายกนายกนี่เขาคิดอีหยังของเขาอยู่เนาะพี่น้อง เออ เขาคิดว่าเขาเป็นเจ้านอกเจ้านายเขาสิสั่งอีหยังก็ได้ซั้นซั้นติ มันคือว่าเจ้าของนี่เป็นเจ้าของประเทศหรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้ดอก ปลายปากกาหนึ่งเซ็นให้เฮาเสียฮอดปราสาทตาควายเสียฮอดปราสาทคะนา แล้วเขมรกำลังเซ็ตกระเช้าขึ้นมา โอ้ยประสาทเสียเลยค่ะ คุณบ่คิดบ้างหรอว่าต่อไปนี่ทหารกับชาวบ้านนี่สิเสี่ยงขนาดไหน หรือว่ามันบ่แม่นลูกแม่นหลานคุณถึงบ่ต้องคิดสิมาใส่ใจ หรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้ ลางคนเริ่มก็เริ่มรำคาญแล้วพี่น้อง รำคาญข่าวเรื่องชายดอกชายแดน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวน่าเวียนหัวน่าอ้วกแตก เพราะว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆที่เขาเฮ็ดกระทำอยู่ตลอดเวลาในการที่จะรุกล้ำหรือเฮ็ดกระทำบ่ดีกับประเทศไทยหรือวางแผนในการโจมตีไทยในอนาคตข้างหน้า แต่ไทยเฮ็ดได้แค่ยืนแนมแล้วก็เห่าพี่น้อง ยืนแนมแล้วก็เห่าอีหลี เป็นในลักษณะแบบนั้นบ่สามารถที่จะกัดหรือเต้นสวบคอมันได้ อันว่าหมาก็คือหมาเห่าใบตองแห้งนั่นล่ะพี่น้อง บ่สามารถเฮ็ดหาอิหยังได้เลยนอกจากยืนเห่าได้อย่างเดียว บ่ได้บอกว่าเป็นเพราะทหารเฮาบ่กล้าบ่แข็งบ่แข็งแรงบ่สู้บ่หยังเขา แต่เป็นเพราะนายใหญ่สันดานหมาที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งอันนั้นอันนี้ก็สันติภอกสันติภาพทั้งที่เขมรมันบ่เคยสันติภาพกับไทยเลยสักทีหนึ่ง มันพร้อมที่จะกัดและลอบกัดไทยได้ตลอดเวลา บ่ว่าสิเป็นการวางทุ่นระเบิดหรือแม้กระทั่งการเตรียมการอิหยังอยู่ข้างตอข้างใต้ เขาเฮ็ดอิหยังเขาบ่เคยเกรงใจไทยเลย เขาบ่เคยส่งเรื่องมาที่ไทย เขาบ่เคยอิหยังเลย มีแต่ไทยนั่นล่ะสิเฮ็ดอิหยังแหน่โคโลเคเลนี่ต้องส่งเรื่องต้องนู่นนี่ให้เขา แต่ว่าเวลาเขาเฮ็ดเฮาคือบ่ถือปืนไปหาเขา เฮ้ยหยุด เฮ็ดแบบนี้บ่ได้ ทำไมเฮาเฮ็ดไม่ได้ แต่ทำไมเขาทำได้ บ่ต้องบอกว่าเป็นเพราะทหารไทยมีระเบียบวินัยนะ บ่ต้องเว้าคำนี้บ่ต้องเว้า ระเบียบวินัยมี แต่ก็ต้องสามารถปกป้องตัวเองได้นำ บ่แม่นว่าจะยอมให้เขากระทำย่ำยีชาติและเพื่อคำว่าระเบียบวินัยเพื่อคำว่าอันเดี๋ยวบ่บ่จะได้บ่ต้องไปเสียเปรียบในเวทีโลก เพราะว่าตอนเนี้ยเสียเปรียบทุกประตู ขนาดเป็นพระเอกมีหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังเสียเปรียบอยู่เนี่ย เขมรบ่ได้จ่ายค่าเสียหายอิหยังให้เฮาเลย ทั้งที่ยิงโรงพยาบอกพยาบาลเฮาไปตั้งกี่แห่ง หรือแม้กระทั่งบ้านตั้งหลายหลัง หรือแม้กระทั่งชาวบ้านที่เสียชีวิต หรือแม้กระทั่งทหารที่บาดเจ็บและล้มตาย เขาบ่ได้มาจ่ายอิหยังทั้งนั้น ทั้งๆที่เขาเป็นคนรุกราน แต่เฮาไปเซ็นสันติภาพทั้งที่เราไม่ได้เหี้ยอะไรเลย แล้วก็ยังยินยอมที่จะให้อเมริกามาขุดมาหาแร่ในบ้านเฮา เออ แล้วก็ยังยอมที่จะเอาของนู่นนี่นั่นจากอเมริกาเข้ามาบ้านเฮาโดยผ่านคำว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการได้รับภาษี แต่คนไทยต้องเสียภาษีและก็แบกรับภาษีมากมาย บ่ว่าสิเป็นภาษีทางตรง ภาษีทางอ้อม เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจ และถ้าจะคิดว่าเขมรเสียอิหยัง เขมรไม่ได้เสียอะไรเลย อเมริกายื่นข้อเสนอในการปลด อ่า สามารถขายเล็บริบเพนให้กับทางเขมรได้ เอฟ สิบหก เอ็ม สิบหก ของเฮานี่ล่ะ เขาก็สิขายให้กับทางเขมร เนี่ย ที่นี่ยิงกันม่วน มุนมีตีแหลกแท้ คุณยืดเวลาเพื่อให้เขมรสามารถที่จะโจมตีไทยได้ สามารถที่จะเฮ็ดให้ความเสียหายของไทยได้มากขึ้น ข้อยเว้าก็เว้า ถ้าสมมุติเป็นแบบนี้แล้ว คุณว่าคุณยอมเขา มึงเซ็นให้เขาเลยบอกว่ากรุงเทพมหานครเป็นของเขมร ให้มันจบๆไป บ่ต้องมาลำลีลำไรอีหยังมากมาย เซ็นไปโลดเนี่ยสนามหลวงที่เป็นของพ่อหลวงรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่เก้า ของแต่ในหลวงแต่ละบุคคลน่ะ เซ็นให้เขาเลย เอ้า หามึงใจอีหลี หามึงบ่เห็นหน้าเห็นตาพระองค์ท่านแม้แต่น้อยเดียว หรือบ่เห็นหน้าเห็นตาของชาวบ้านเหยียบหัวเหยียบย่ำจิตจอกจิตใจของบรรพบุรุษที่พยายามรักษาผืนแผ่นดิน หรือแม้กระทั่งประชาชนคนธรรมดาตอนนี้ที่ต้องการรักษาแผ่นดิน มึงก็บ่เคยเห็นหัวเลย มึงก็บ่แตกต่างจากมึงถ่มน้ำลายใส่กับในหลวง ใส่กับพระองค์ท่าน ผู้ซึ่งฮักประชาชน มึงเป็นรัฐบาลที่ล้มเหลว บ่แตกต่างจากคุณอุ๊งอิ๊งหรอก บ่แตกต่างจากรักษาการตาภูมิธรรมหรอก เว้าอีหลี อันนั้นก็ยังถือว่าบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังมากมาย แต่อันเนี้ยรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแบบไหน แต่ก็ยังเฮ็ดแล้วก็ทำหนักยิ่งกว่า เพื่ออิหยังก็บ่เข้าใจเหมือนกัน ส่ำเหมือนกับว่ามันคนหนึ่งน่ะบ่ได้เป็นคนไทย แต่ก็ต้องยอมรับว่าบรรพบุรุษเขาบ่แม่นคนไทย เขาก็เลยบ่ได้มีความรู้สึกว่าฮักชาติอิหยังมากมาย เขามาเพื่อหวังเพียงแค่กอบโกย เออ ลางคนก็ไปปั่นเฟกนิวส์เข้าข้างเขาอยู่นั่นแหละ ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยบ่ได้เฮ็ดผลดีอิหยังกับเราเลย แค่จะให้เขาอยู่ต่อเพียงแค่สี่นาทีข้อยก็ยังบ่อยากที่จะเห็น ข้อยยอมรับว่าข้อยเป็นคนหนึ่งที่บ่ชื่นชอบเพื่อไทย ยอมรับเพราะว่าหลังจากที่เห็นอ่ารักษาการนายกสมัยนั้นของตาภูมิธรรมในการออกมาเว้าเกี่ยวกับการเสียขาของทหารว่าเป็นอุบัติเหตุแค่นี้บ่เอาแล้ว เนี่ยยังมาเจอนายกคนปัจจุบันที่เป็นในลักษณะแบบนี้อีก ข้อยว่าข้อยเบื่อประเทศไทย รู้สึกเหมือนกับว่าล้มเหลวกำลังสิตกเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติ จริงๆบ่ว่าสิเป็นชาติใดก็ตามบ่สามารถจัดการอิหยังได้ขั้นเด็ดขาด ว่าประเทศไทยเป็นอิหยังที่เฮ็ดอิหยังก็ตามคาราคาซังไปหมดบ่ว่าสิเป็นอิสราเอลเข้ามาอยู่ในบ้านเราหรือแม้กระทั่งเขมรที่มาโจมตีเราอยู่ข้างๆบ้านเราหรือแม้กระทั่งอ่าพม่าที่ยิงระเบิดแล้วก็มีตึกถล่มเศษฝุ่นเศษผงเศษหยังข้ามมาฝั่งเราเขาบ่ต้องอธิบายอิหยังเลยเพราะว่าเขาบ่เห็นหัวเราอยู่แล้วเพราะว่าเราทำอะไรไม่เด็ดขาด เขารู้อยู่แล้วว่าเราบ่กล้าเฮ็ดอิหยังเราบ่กล้าเปิดหยังเราบ่กล้าทำอะไรทั้งนั้นเราซื้อยุทโธปกรณ์มาเพียงเพื่อที่จะโชว์และก็แดกงบกันหรือเปล่าอันนี้ก็บ่เข้าใจเหมือนกันเออเราซื้อมาเพื่อที่จะเอาตั้งไว้โกโก้หรือเปล่าเอออันนี้ก็บ่ได้ด้อยค่านะแต่ว่าบางทีอะในสิ่งที่เห็นแล้วก็รับรู้มันเป็นเรื่องอิหยังที่แบบฮะฮะข้อยบ่ได้ว่าทหารนายน้อยๆทหารชั้นน้อยๆที่ดูแลแล้วก็ปกป้องชาติ มั่นใจได้ว่าเขาเนี่ยใจเขาอะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไอ้พวกใหญ่ๆพวกสั่งการเนี่ยข้อยก็บ่รู้คือกันว่ามันเป็นอิหยังของมันหรือว่าเงินมันปิดปากบังตาหรือว่าเจรจาผลประโยชน์บ่ทันลงตัวหรือว่าจั่งใดอันนี้ก็บ่เข้าใจ มันก็เป็นความงงแล้วก็สับสนของประชาชนโง่ๆอย่างข้อยแค่นั้นแหละ เขาฉลาดก็ตามนั้น แต่ว่าอย่าให้คนโง่นี่หมดความอดทนเดะ